พี่น้องจ้า น้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วม เห็นบ่นี่ น้ำท่วมบักคัก เห็นเป็ดน้อยลอยล่อง เบิ่งแหน่ น้ำท่วมคักบ่หมู่เจ้าว่า บ้านยายจ้อยน้ำท่วม แต่ว่าบ่ทันฮอดบ้านยายจ้อยเลยพี่น้อง หม่องนี้มันท่วมก่อน มันคุมก่อน น้ำท่วมคักยังวะ พี่น้องจ้า น้ำท่วมไปเบิดเลย ท่วมขึ้นมาเบิดเลย เห็นบ่ นี่ห่างจากบ้านยายจ้อยแค่ 2 กิโลเด้พี่น้อง ห่างจากบ้านยายจ้อย ห่างจากบ้านอีสานฝรั่งนี่ 2 กิโลพี่น้อง เพิ่นอยู่ต้นน้ำ ยายจ้อยอยู่ปลายน้ำ น้ำหม่องนี้มันสิไหลไปบ้านอีสานฝรั่งเด้อพี่น้อง นี่ นี่ล่ะ เห็นคักบ่หมู่เจ้าว่า ท่วมคักบ่ ท่วมคักบ่ ท่วมบักคักเด้อจ้าเด้อ ท่วมอีหลี นี่พี่น้อง เพิ่นล้นออกจากสะพานที่ยายจ้อยไปยืนมาหั่น นี่ ล้นออกจากสะพาน มันคลองน้ำมันสิไหลไปพุ่นพี่น้องจ๋า ไหลพุ่น บัดนี้เพิ่นล้นออกมาดิพี่น้องจ๋านี่ น้ำท่วมเด้อพี่น้อง นี่ห่างจากบ้านยายจ้อยแค่ 2 กิโล 2 กิโลกว่าๆ พี่น้อง โอ้น่ะ นกคอห่างตัวหนึ่งจอดอยู่พู้น มันหากินปลา มันมาจอบปลา น้ำท่วมเยอรมันพี่น้องเอ้ย ไฮ่นาบ้านเพิ่นเห็นบ่ ปกติแล้วเพิ่นข้าวสาลีเพิ่นท่วมเบิดเลย เพิ่นเฮ็ดข้าวสาลีนำเด้อพี่น้อง น้ำท่วมเบิ่งแหน่ เขาน้ำท่วมเขาเพิ่นเห็นบ่ โอ้ย ท่วมคักท่วมแน่ ตกมาคืนเดียวพี่น้อง ที่ว่ามันยายจ้อยว่าตกแฮงๆ มื้อนั่นล่ะเนี่ย เห็นบ่ ท่วมเด้อพี่น้องเด้อ ท่วมทางท่งไฮ่ท่งนาบ้านเพิ่นแล้ว มาเบิ่งพี่น้องจ๋า <laughs> ท่วมไปเบิดเลย ท่วมข้าวสาลี ท่งข้าวสาลีท่วมเบิดพี่น้อง เบิ่งแหน่ ท่วมคักบ่ มันเอ่อขึ้นมา แต่ว่าถ้าเพิ่นซ้ำ ถ้าซ้ำเพิ่นมื้อคืนนี่เนาะ ถ้าฝนซ้ำมาอีกคืนนี่เนาะ มื้อวานนี่นะ มื้อคืนนี่นะ คักกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ขนาดคืนเดียวเด้อค่ะเด้อ นี่ ตกคืนเดียวเด้อนี่ ถ้าว่าตกอีกคืนนี่ ห้วย บ้านยายจ้อยก็บ่เหลือคือกันแหละ เฮือนยายจ้อย ขึ้นแบบนี้เลยพี่น้องเด้อ ขึ้นแบบนี้ล่ะ นี่ คัก ท่วมคักท่วมแน่ ท่วมเด้อพี่น้องจ๋า มาเอาปะกัน ผู้ใดสิเฮ็ดนา มาเฮ็ดนาเด้อนี่ แต่ว่าข้าวเพิ่นนั่นท่วมแล้ว ข้าวบาเล่เพิ่นเห็นบ่ ท่งนาบาเล่เพิ่นมันท่วมเบิดแล้วเนี่ย ท่วมบักคักเลย ช่องอีสานฝรั่งนำเสนอค่ะ สวัสดีค่ะ ท่วมบักคักพี่น้อง หนทางนี่ เห็นบ่ ไปบ่ได้แล้ว นี่ มีแต่เป็ดพี่น้อง เป็ดเพิ่นมาลอยหากินปลา ปลามันขึ้นแหม นี่ ขนาดน้ำท่วมยังวิวสวยแล้วพี่น้องเด้อ วิวยังสวยมากเลย เห็นบ่ อันนี้ข้างถนน ข้างถนนหม่องนี้มันสูง คันมันบ่สูงก็เรียบร้อยพี่น้อง เพิ่นมันบ่น้ำไหลเลย น้ำบ่นิ่งเลยพี่น้อง น้ำยังไหลเลย ก็ไหลไปบ้านอีสานฝรั่งแฟมิลี่ล่ะพี่น้องเนี่ย ไหลไปบ้านอีสานฝรั่งแฟมิลี่เลยเส้นเนี่ย แต่ว่าหม่องนี้มันคุม มันคุมบัดนี้มันเลยท่วมเลยตัวบัดนี้ บ้านยายจอยมันอยากสูงจักหน่อย ท่วมคักบ่หมู่เจ้าว่า น้ำท่วม ท่วมบักคักเด้อพี่น้องเด้อ ท่วมแล้ว ท่วมแล้ว